ถามว่ามรดกโลกตรงนี้จะเอาอะไรไปขึ้นมรดกโลก นะฮะ ดินก็จะขุด คุณก็ไปทำลายซะแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับแถมรู้จักกันด้วย นะครับส่วนที่เขาแดง นะครับ เขาแดงเขาแดงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ความสลับซับซ้อนในทางคดีที่เขาแดงเนี่ยอันนี้ผมขอชื่นชมผู้ต้องผู้ต้องสงสัยทางสังคม นะฮะ ว่าท่านดำรงตนดีมากอยู่ในสถานะที่ดีมาก นะครับ ในเรื่องผู้ต้องหาเรื่องทางคดีอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะฮะ เขาแดงเองก็มีปัญหา นะครับมีการตัด ถนนขึ้นไปนะครับไถภูเขาเล่นนะครับเป็นทางเลื้อยเป็นงูเป็นตัวแซดขึ้นไปจนไปถึงข้างบน ข้างบนก็เป็นลานกว้างนะครับ ผมก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์ของผู้ที่เขาก่อเหตุนี้ขึ้นมา นะฮะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า พื้นที่ภูเขาเนี่ยที่มันเคยเป็น slope เป็นหินซ้อนกันเป็นชั้นๆแล้วก็มีป่าไม้ปกคลุมเนี่ย มันถูกตัดออกไป นะฮะตัดแหว่งเป็นทางขึ้นไป นะฮะ จุดที่มันเป็นปัญหาเขาแดงเนี่ยนะครับก็คือ ตัวท็อปซอยหรือดินบนดินที่มาปกคลุมภูเขา นะฮะ มันไม่ได้มีชั้นที่เป็นหนามากชั้นดินที่หนามาก เมื่อมันไม่ได้เป็นชั้นดินที่หนามากเนี่ยการปลูกต้นไม้ นะครับ การปลูกต้นไม้การสร้างแนว อำพรางสายตาเพื่อเกิดสีเขียว นะครับมันก็ไม่สามารถที่ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อยก็ต้องไป ทำสิ่งที่มันปกคลุมดินก่อน นะครับดังนั้นบาดแผลตรงนี้มันจะอยู่กับท่านไปอีกนาน ต้นไม้ที่มันเคยอยู่มันอาจจะล้มลงก็ได้ นะครับพื้นที่ที่ถูกตัดไปเนี่ยมันเสียสภาพทางธรรมชาติไปแล้ว นะครับการกัดเซาะก็ตามมา พื้นดินหน้าดินที่มันเคยแน่นมันก็เกิดรูพรุน ครับ มันก็ร่วนมันก็หลวม นะครับเกิดลมกระโชกแรงป่าไม้ต้นไม้มันก็ล้มลงเป็นธรรมชาติ ดังนั้นในการที่จะปลูกป่าปลูกต้นไม้หรือทำต้นไม้ทดแทนเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะทำได้ ไหนจะเรื่องข้อกฎหมาย นะฮะให้กรมศิลปากรเข้าไปในพื้นที่เข้าไปปลูกป่า